สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยว Sasi จะพาไปชมสวนในบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดออกอีกแล้ว แล้วก็ เมื่อวานนี้ไม่มีแดด วันนี้แดดออกแรงมากเลย แล้ว Sasi ก็ อยากจะรู้ว่า เออสวนตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย ดอกไม้มันขึ้นหรือยัง เดี๋ยววันนี้เรา เอ่อ จะไปดูกันนะคะ พาไปชมสวนแป๊บหนึ่งแล้วก็จะพาไปชมคลองหลังบ้านด้วยว่ามันมีน้ำไหม เมื่อกี้ออกไปดูกันมาแล้วนะคะ อากาศเย็นค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าหนาวมากนะคะ แต่ว่าต้องขอใส่เสื้อตัวนี้ เอ่อ ไม่มีแขนออกไปดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ยังใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าแขนมันยกไม่ขึ้น ก็ต้องใส่ทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆขยับ ปกติแฟนจะเป็นคนที่แบบมาช่วยใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าแขนข้างขวายังใส่ไม่ค่อยได้ ยกไม่สูงอะค่ะ โอเค นี่แหละ ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่าแค่ออกไปเดิน เอ่อ สวนตรงนี้เอง Sasi ก็อยากจะดูนะคะว่า เอ่อ ต้นไม้อะ ที่ในบ้านนั้นอะ มัน มันออกกันหรือยัง แล้วก็มีดอกไม้หรือยัง ตามไปดูกันเลย นี่แหละค่ะบรรยากาศของวันนี้นะคะ ดูข้างบนนู่นท้องฟ้าสวยอีกแล้ว เมื่อวานนี้มืดมากเลย อันนี้คือสวนนะคะ พามาดูเล็กๆน้อยๆสวนเขียวๆ อันนี้ก็ไม่เคยตายเลยนะคะเนี่ย อันนี้ Sasi ไม่ทราบนะคะว่ามันคือต้นอะไร เห็นไหมคะ ออกเต็มเลยค่ะ ไม่ทราบว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> เห็นหรือยังนี่แดดออกแล้วค่ะ กำลังออกดอกสวยงามเลย มันเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับพวกองุ่นเล็กอะนะคะ แต่จริงๆแล้วคงจะกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาหลายปีแล้ว ไม่ใช่ขึ้นมาหลายปีนะคะ พูดผิด คือออกทุกครั้งเลย แล้วแฟนก็ไม่เคยบอกว่ากินได้นะคะ เพียงแต่วันนี้ Sasi จะมาให้ดูนะคะว่ามันออกเยอะมากเลย เห็นไหมคะ ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย เป็นไงคะ แดดออกแล้ว ตามไปดูหลังบ้านกันค่ะ อันนี้ก็ออกดอกอีกแล้วค่ะ สวยมากเลย อันนั้นก็คือแปลง แปลงผักเล็กๆนะคะ ของ Sasi รอให้มันอากาศมันไม่ค่อยหนาว แล้วค่อยมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะคะ หลังบ้านเนี้ยมันจะเป็นสระน้ำ เป็นร่องน้ำเล็กๆ เมื่อตอนนี้คิดว่า โอ้ดูประตูดิ เก่าแก่ขนาดไหน ประตูขึ้นสนิมหมดเลย นี่ค่ะ มันจะเป็นร่องน้ำเล็กๆ เมื่อก่อนนั้นมีประตูนะคะ แต่ทีนี้ต้องล้อม ล้อมไปด้วยไอ้ เขาเรียกอะไรอะ เนี่ย เพราะว่ามัน มันมีเด็กเดินเข้ามาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เข้ามา แต่ก่อนนั้นมีบันไดนะคะ มีบันไดแล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ เห็นไหมคะ ตอนที่ฝนตกแล้วก็หิมะตกเยอะๆนะคะ น้ำขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะคะ ก็กลัวจะน้ำท่วมเหมือนกัน อันนี้คือคลองเล็กๆที่อยู่หลังบ้านค่ะ ก็วันนี้เป็น เอ่อ บรรยากาศของเยอรมันนะคะ เอ่อ พามาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงมั่ง ดูข้างบน หน้าบ้านจะสวยกว่าหลังบ้านนะคะ เห็นแล้วนะคะ อันเนี้ย พามาดูคลองเล็กๆ ข้างหลังก็จะเป็นป่าค่ะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้านิดนึง อันนี้ดีค่ะ อากาศก็โอเคนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อน แล้วก็ไม่หนาวเกินไป อันนี้ก็คือบ้านร้างที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์เครื่องมืออะไรพวกเกี่ยวกับเมื่อสมัยก่อนนะนะคะ ใส่อุปกรณ์หลายอย่างเลยข้างใน น่ากลัวมากเลย เหมือนบ้านผีสิงเลย น่ากลัวค่ะ โอ้โห เพื่อนดู นู่น เขาสับไม้มาเตรียมเอาไว้นะคะ เพื่อที่แบบเวลาหน้าหนาวก็มาก่อไฟอะนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เขาทำเยอะๆอย่างเงี้ยเขามีป่าเองค่ะ อันนี้ก็ประตูขึ้นสนิมแล้ว โอ้ย เคบ โอ้ย เกี่ยว วันนี้ Sasi พามาดูหลังบ้านแล้วก็อากาศนะคะ ของเยอรมันวันนี้ เล็กๆน้อยๆนะคะ